สวัสดีครับวันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว เพลากลางของ Team Raffee นะครับ มีอยู่ 4 ขนาดเลยนะครับรีวิวทีเดียวเลยนะครับก็ เป็นวัสดุก็คือเป็นโลหะ ที่มีความแข็งนะครับ Team Raffee อันนี้เราจะเริ่มจากตัวสั้นก่อนเลยนะครับ TRC 302547A นะครับก็เป็น CVD Center Drive Shaft นะครับความยาว 85 ถึง 114 มิลนะครับอันนี้ คือสั้นสุดหดสุดนี่ก็คือ 85 นะครับแล้วก็ยืดสุดก็คือ 114 นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปใส่ตัว TF2 ได้นะครับ ซึ่งนี้ก็อันนี้ก็ยาวเพียงพอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนจะเป็น มีเพลากลางเนี่ยบางยี่ห้อก็จะทำตรงแกนกลางนะครับตัวผู้อะทำมาแค่ประมาณสักครึ่งเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแกนกลางนี่ยาวตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเอาไป ใส่กับรถต่างๆได้นะครับแล้วก็ที่เขาให้มาก็จะมีตัวสลักนะครับ2ตัว แล้วก็ตัวโอลิง เพื่อที่เวลาเราจะใส่ หมุน สลักเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยโอลิงก็จะเสียบ รัดกับตรงมันมีตัวสลักที่ติดกับตัวเพลาอยู่แล้วเนี่ยก็โอลิงก็จะไปรัดอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้สลักมันหลุดนะครับมันหลุดเวลาวิ่งหรือว่านานๆไปมันอาจจะหลวมนะครับก็ ถ้าเกิดหลวมเนี่ยก็โดนโอลิงเราสกัด ไม่ให้ หลุดมาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นของ Team Raffee นะครับความยาว 85 นะครับยาวสุดได้ 114 นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ถ้าเกิดว่าท่านไหนมีเพลากลางที่ เสียแล้วเนี่ยก็หรือว่าอยากจะเปลี่ยนจากพลาสติกเป็นโลหะนี้ก็ เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับราคา 890 บาทนะครับตัวนี้ นี่เป็นตัว ขนาดสั้นสุดของ Team Raffee นะครับ เป็นตัวแล้วก็ต่อไปเป็น TRC 302547B นะครับตัวนี้ นี้ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนี่ความยาวก็คือ 98 นะครับถึง 126 นะครับมิลนะครับ ก็สั้นสุดก็คือหดสั้นสุดก็คือ 98 นะครับยืดได้ยาวสุดก็คือ 126 มิลนะครับ ก็คุณสมบัติก็เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็ ต่อไปก็จะเป็นตัว C นะครับ 302547C นะครับ อันนี้ความยาวของเขาก็คือ 110 นะครับสั้นสุดก็คือ 110 ยาวสุดก็คือ 138 นะครับก็ ยืดยุบได้เยอะนะครับตัวนี้ ราคา 890 เหมือนกันนะครับ เป็นเหล็ก ทนทานนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ 302547D นะครับอันนี้ ยืดสุดได้ถึง 151 นะครับแล้วก็หดสุดได้ 122 นะครับ 122 ถึง 151 นะครับ Team Raffee นะครับก็แกนยาวแกนตัวผู้ที่อยู่ด้านในเนี่ยก็ยาวสุดแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัว โลโก้ TRC ตรงนี้เขาก็ เป็นยิงเลเซอร์มาด้วยนะครับ ก็มีโอลิงเช่นกันนะครับแล้วก็มีสลัก 2 ตัวนะครับ ก็มีให้เลือกถึง 4 แบบนะครับ A B C D ครบเลยนะครับ A B C D นะครับ ก็ แล้วแต่ว่าท่าน จะไปใส่กับรถที่มีเพลากลางนะครับยาวมากน้อยแค่ไหนก็เลือกเอาได้นะอันนี้เขาก็ขายเป็นถุงละอันนะครับเผื่อแบบว่ามันพังแค่อันเดียวก็เปลี่ยนแค่อันเดียวก่อนนะครับ พังอีกอันแล้วก็ค่อยหาเปลี่ยนอีกอันนะครับก็ ลองดูนะครับ Team Raffee นะครับ ราคา คุณภาพสมราคาครับ890 บาทนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชมช่องทางของเรานะครับของเรามี 5 ช่องทางในการติดตามนะครับมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับใน Shopee ก็ราคาจะแพงกว่าตรงนี้เนี่ย อันนี้ถ้าเกิด 890 ใน Shopee ก็บวกไปอีก 10% นะครับก็บวกไปอีกประมาณ 90 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับเพราะว่ามันมีค่าส่งอยู่ในนั้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Line ID นะครับ HD Alien เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับผมเอนะครับ สวัสดีครับ